ขออภัยในความกินแก้มตุ๋ยแล้วก็หน้าสด <laughs> มาถูกจังหวะพอดี เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้ซื้อ Yule Calendar ให้ออค่ะ นางก็ชอบก็ happy เลยทีนี้ เปิด Yule Calendar ออกมาก็จะเป็นพวกดินสอพวกสีพวกยางลบเต็มเลยค่ะ ถูกใจเจ้าออเลย Yule Calendar เนี่ยมันก็จะเป็นของขวัญคริสต์มาสนะทุกคน มันก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ช่องให้เราเปิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวัน ยี่สิบสี่ ค่ะ แต่เจ้าออของเราก็คือเปิดทีเดียวหมดเลยวันเดียว <laughs> วัยรุ่นใจร้อนไงทุกคน <laughs> รอไม่ได้ ส่วนข้างในก็อย่างที่บอกเลยค่ะ จะเป็นพวกสีสีเมจิก ดินสอปากกายางลบ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะอ่ะมีสมุดโน้ตด้วยนะ แล้วก็สติกเกอร์ของ Paw Patrol ค่ะ แล้วทุกคนดูนี่ รูปที่ออวาด สวยมากๆเลย ออบอกว่าออวาดสัตว์ประหลาด ใบชอบนะ เด็กอายุสองขวบย่างสามขวบมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการ ลูกวาดได้ขนาดนี้ใบก็ดีใจสุดๆ ใจฟูสุดๆ ไปเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วาดรูปกับเจ้าออเสร็จแล้วก็มาเล่น Eggy Party กันต่อ จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ ทุกคนต้องไปลองเล่นแล้วรู้ปะ ใครไม่เล่นถือว่าพลาด เขาฮิตกันมากเลยนะช่วงเนี้ย ตอนนี้ก็กลายเป็นเกมโปรดใบไปซะแล้ว ส่วนน้องๆ คนไหนที่อยากเล่นเกมกับพี่ใบ กดลิงก์หน้า bio ได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน